สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ มาใส่หนูอีกครับ วันว่างๆครับเวลาว่างๆ เหี่ยหลายครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันมาลอยสัตว์ก่อนดิ อ๋อนี่นะครับไม้ ไม้เป็นไม้รับจังไรครับเพราะว่า เขาสุกพอดีได้ลงลงมาใส่เลย พอดีทา เขาเจ้าไม่ใช่ว่าได้ทาดอกนี่ลกสัตว์ก่อนแล้วครับเพราะว่า น้ำมันแห้งแล้ว เอาไปเบิ่งกันต่อครับบัดนี้เป็นได นะ นี่นะครับแนวผมตามหา โอ้ครับ อาจจะมีโตครับผมขวดไม่ไหม้เปียกๆดู เอา ไปเบิ่งกันต่อครับบัดนี้ นี่นะครับไม้ไม้ลับๆจังหน่อย ท่านมีคนเข้ามาอยู่ครับ กับดวง เหลือมาอยู่ประมาณสิบหลังครับ ดวงไง สี่หาหลังกับดวงน้อยครับ ไปต่อพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพยายามหนูนกันครับ มาครับนี่ครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อครับเสียยู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปพยายามหนูนกันครับวันนี้ ใส่ไว้หมู่บ้านนี่สามจุดพี่น้อง เสียยู่ไปยามมาแล้ว บ่วงเพิ่นเพิ่นไป ลอยยามบ่วงเพิ่น หนูดึงขาดเพิ่นนะ มันมันบ่แม่นบ่วงดีด เนาะหลังนี้เป็นไรพี่น้องใส่โซซาวซื่อๆเด้ โอ้ยนิ่งครับหนูต้องขาวสักทีนี่ เอ้ยอือหือ อุ้ย ลืมเอาไม้ หอยอ่ะ ไปไปต่อครับพี่น้อง หมู่บ้านทั้งฝ่าห้องฟ้าพี่น้อง ใจหนึ่งใจสองที่ลงบ่ลงที่อันฝนตกครับ แดดมาหมดเลย เนาะมีโตดู ดวงครับมีโตบ่ นิ่งครับผม นิ่งก็ยิ่งดีแท้ นี่มีโตบ่ละพี่น้องเนี่ย จากว่าน่าเอาไป เอาไปจักน้อยแล้วล่ะ เอา มาที่ต่อครับ มันไม่โตบ่ มันจะได้ใส่แรงใส่ง่ายบ่มื้อนี้ นิ่งครับ โอ้ย สามหลังเลย ไปต้องคุณต่อครับบัดนี้ นี่ก็นิ่งอีกพี่น้องเอ้ย อุ้ยไม่งี้ขี้ตม ไปต่อครับ นี่ ไปสองหลังเลยครับตรงนี้ สองทางเลยมีทางแยกครับ นี่ไม่ตัวปะเอ้าโดนครับตัวนี้ ตัวนี้เด้ ตัวนี้ยังอยู่ครับไม่โดน เอาเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่เว้ย เอานี่ครับ เท่าไหร่อยู่ครับ โอ้ยุ่งหลาย ไปอุ้ยตรวจครับ ไปกันต่อครับอันนี้ เอาละครับเสียยู่ครับใส่หน้าปากหู้ครับ เอายังมีตัวครับ หน้าปากหู้เลยตี
หน้าปากรู
หน้าปากหู้เก้าไอนี่นะ หน้าปากหู้เก้าไอเลยเมื่อวานนี่สองตัว
ล่ะ
คือตัวใหญ่มันเหลือ ตัวน้อยมันได้ไปแล้ว
โอ้
ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยดีแล้วอ่ะพอไปยัง
ล่ะ
ได้ก็ดีแล้วล่ะ โอ้นี่ครับงามไหมครับ สวยงามป่ะ อ๋อใส่สองหลังได้ตัวหนึ่งยังดีครับผมใส่เป็นสิบครับ ว่าได้หนูได้ตัวของจุดนี้ ไปต่อครับพี่น้องมาเลย ไปไปจุดนี้ครับตอนนี้พี่น้อง โอ้มันเหี่ยหลายหลายมันต้องมาเศร้าครับ เดี๋ยวพี่น้องเอาไปกินก่อน ใส่ไปซี่หาหลังครับมันจะเป็นไดมีโตวะ อันตรายนะครับต้องเปิดทางก่อน โอ้ยนิ่งครับพี่น้องไม่มีหนูปะเนาะมันมีโตหมู่บ้านกับพ่อโตอยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้มีหอยเที่ยวเลยครับโอ้มีเที่ยวเลย แม่นแล้วบ่ ลูกน้องไปซะแล้ววะ เมื่อกี้ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาพอผมใส่ อยากได้ดวงผมผมก็เลยขายให้ ให้น้ำหอมอีก แล้วก็ มาหัดใส่น้ำครับ ถือครับดีใจว่าหัน อืมอืมอืม ไปพยายามทางไหนละบุ ยามของผมต่อพี่น้องเลย ไปเด้อไปเด้ออย่ามาไกลเด้อ หากินไปกินมันเด้อ อ๋อนิ่งครับพี่น้องเอ้ยมีตัวบ่น้อง ไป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  อ๋อมันเป็นไงมีตัวบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ออกครับมันไประบุ มันมีแนวกินระบุ โอ้ย มันยังกินพันระบุ ไปต่อครับ หมดไป เสียงครับเขามาแบบนี้มันก็ตื่นตื่นอยู่ เปิดป้าเขา ที่ใส่หนู จะมาดิไหม ตื่นรถทางพี่น้องเลย เอ้ายังมีตัวอยู่ครับ ยังมีตัวอยู่มีตัวอยู่นี่ ไม่ยังมันห้อย อ๋อ ยังมีตัวได้อยู่ อ๋อวันนี้ก่อนครับเราเก็บนี่ก่อน ไปเด้อไปเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยุ่งเลย นิ่งครับ ไปไปต่อครับพี่น้องบนนี้จุดอื่น อ๋อจุดนี้อีก สี่หาหลังครับพี่น้อง นี่มีตัวบ่ ใช่ละ โอ้ยเสียวๆอยู่เด็ก เอ้าโดนสิครับโอ้ยตัวหนูไม่หนู หนูท้องขาวมาเข่าจังไดเนาะเอามานี่เนาะห้าขวบเลย เขาไปกินหยัง หนู หนู หนูท้องขาวเข่าเสือนี่ไหม โอ้ยน้ำหอมสุดนี่สิมันจะ ปล่อยออกบ่ครับหนูต้องขาวเข่าเสือนี่ไหม ลองดู ฮะไปต่อครับ ไม้ผมเดี๋ยวหาไม้ไ่เห็นพี่น้องเอ้ย เอานี่ครับพอแล้วไม้ ยุ่งไหม นิ่งครับ ต่อต่อต่อครับ ต่อต่อครับ ยางไก่ได้พี่น้องตับต่อตับต่อไปเลยนะครับ อันนี้ลงแต้มเลยที่มัน น่าชมน่าดูนะครับ ตัวละ นิ่งสิครับเจ้านาย ไปกันต่อเลยครับท่านผู้ชม มันจะมีตัวไหม เอาด้วงล้มพี่น้องโอ้ยตัวสวยเลยพี่น้อง ปากหู ตัวสวยเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้วางเป้าหลายแล้วครับผมวางเป้า ไม่นี่เลยปะ ถึกดวงง่ายพี่น้อง ถึกดวงสองจุดห้านิ้วครับ ผมวางแค่จุดละโตจุดละโตพอแล้ว เพราะว่า ไปพ่อมันเลยก็มีแต่งูครับ เอาไปนี่ก่อนพี่น้อง ไปไปคุณครับนี่อีกหลังหนึ่ง เห็นไม้ใดมีงูเขาก็ หนูจะยั่งหน่อยนะครับ ผมก็ตื่นตื่น เพิ่งตื่นเพิ่งย่านปุละ คือเศร้าเศร้าพอว่านี่ว่าแตกคนละทาง เอา มานี่ดูมันโตปะ พกดูลูกน้อง เอาดวงล้มพี่น้องโอ้โหสวยเลยครับตัวนี้เลย เอาเอาเอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เมียง ไม่ตัวอื่นเดี๋ยวตัวมันมากัดดวงกัดไม้ผมขาดครับพี่น้องนะ เอามีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง ไม่กัดไม้ครับไม่ กัดไม่ไผ่มูลเรื่อยเลยป่ะ ดีน้องอยู่อ่ะ มึงดูพี่น้องมันกัดผมอ่ะ อือ มัน อ๋อ มันมีตัวอื่นอีกครับมันมีตัวอื่นออกมากัดกินเลย กินไม้อีกอยู่ มีตัวอื่นมากินไม้ มันนี่มาเจาะกินขี้ไส้ครับพี่น้อง มันเขาไปเจาะกินจิตใจมันจะกัดใหม่ก่อนครับเพราะมันเขาบ่ได้ อ่ะไปสรุปยอดกันครับพี่น้องบัดนี้ หมานหมานพอได้กินอยู่บัดนี้เอา ไปครับบัดนี้ โอ้จุดนี้สองตัวครับสวยๆเลย อ่ะไปครับ สรุปแต้มครับพี่น้องบัดนี้ สรุปแต้มกะ นี่ครับหนูใหญ่สองตัวครับหนูน้อยอีกสามตัวครับ หนูท้องขาวเข่าเสยครับพี่น้องเอ้ยดวงผมอ่ะ มันเขาไปกินอย่างสันเดะ มันได้กินน้ำหอมมาครับ อ่ะ พอไปยังครับยังพอมีตัว ยังพอได้ครับดวงไม้ครับเทศดวงไม้เด็ดสองตัวครับดวงใหญ่ลงสองจุดห้านิ้วลงไปสิบหลังครับดวงน้อยอีกสิบเอ็ดหลัง ลงไปยี่สิบเอ็ดหลังครับวันนี้พอได้กินครับหาสามสี่แต้มครับ หนูต้องขาวบ้านับครับผม อ่ะ หวานมันครับวันนี้ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง กด subscribe ไว้ครับ เพื่อที่จะ เตือนว่า อีสานพรานสปอร์ต ลงคลิปแล้วอ่าขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณครับเบิ่มหน้าบ้านครับผมขอบคุณครับ